แต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อแม่เด้อน้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่แม่ให้มาในมื้อนี้ก็ขอให้คืนสู่ตัวแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุเนาะอ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าว่ามีโอกาสเดี๋ยวสิเข้าแวะเวียน
สาธุ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงโมบาย FC พังลาวพังไทยต่างประเทศน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มาพบพ่อกับช่องเบาจอย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้ก็สิมาหาทางลูกเก้าคนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ที่
บ่ายสอง ไปพี่บัวผู้นึงบอก ไปผู้นึงนะ
เมืองอาจสะพังทองแข้งสวรรณเขต
อยู่หน้าสอง
พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันที่บ้าน
ได้อีกเบิ่งบัด
อยู่ที่บ้านนาพังโคกเมืองอาจสะพังทองแข้งสวรรณเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันกับลูกเพิ่นเก้าคนพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าลูกหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปส้มบ่เว้าหลายใจห่างเฮากันยังบ่ฮู้มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปสมน้ำกัน กับน้องกับพี่เพิ่นเลยเอื้อยเพิ่นเลยพี่น้องจังหวะจังไดกะ
ครับ
ข่อยจะอยู่พี่ได้อครับ
สบายดีน้องๆสบายดีทุกคน
สบายดี
สบายดีละ
นมมือ นมมือลูกละ
เอ
เออ้
ยเนาะ
หัวเพียงหัว
นั่งลง
มีผู้ใหญ่จะคนแล้วนี่
มีแต่ซ้ำกันหมด
สำคัญหมด
ผู้อ้ายผู้นี้ก็ลื่นลื่นน้อยนึง
อ๋อ
อืม
ซ้ำบักโต๊ะอยู่ในรถนั่นแหละผู้อ้าย
โอ้ปีละคนบ่ลูกเจ้านะ
บ่สองปี แต่เขามันมันบ่ได้ใหญ่เด้
โอ้สองปีต่อคน
เบิ่งดีดีนี่เก้าปีปลายแล้วนี่
โอ้
ยังบ่ใหญ่
เอาลูกเจ้ามัดบ่นี่
แม่น
อ๋อพี่เดือกพี่เริ่มแท้
ปังเถอะ
ยังบ่ได้มาเบิดได้ตู้เอ้ยนี่
พี่น้องเลย
ยังอยู่บ่นี่
ยังอีก
ยังอีกบ่นี่
เอาสรุปได้จักคนนี่
ยังอยู่นำแม่นี่เจ็ด
อยู่นำแม่นี่เจ็ด
แม่น
แบบคลอดนี่แบบเก้าคนบ่
แม่น
ขอดเถอะละคน
เออเด้อเด้อแบบว่าอันขออนุญาตนำแบบว่าเพิ่นยังทุกคนเนาะ
แม่น
โอ้เลี้ยงลูกเก่งอีหลีเนาะแล้วเนาะ
เราแบบผ้าเอาอะไรก็ตุ๊ดบัดนี้ใหญ่พร้อมกัน ใส่พร้อมกันสบายเลย
อืม
อืม
ผู้หญิงมีแต่คนก็ผู้หญิง
ผู้หญิงสี่ห้า
สี่
ผู้หญิงห้า
ผู้หญิงห้าชายสี่
แม่น
อ๋อติดเตอร์พี่น้องโหดอีหลีจะได้เจ้าจังได้นอนแต่ละมื้อ
อ่ะก็นอนไปวันนั้นแหละนอนถึงนอนเดียวเลย
ก็ลีได้นี่เนาะ
โยลูกอะแต่นอนเวทนี่ยังยากเลยเนาะ
อืม
ผู้นี่ได้เอาเอาน้องนี่คันว่าแม่ไปหันไปนี่นี่
อืม ผู้นี้ได้เอา
น้องยังก็ลืมชื่อเลยเนี่ย
น้องผ้า
แม่น้องฟ้า ผู้นั่นนั้น น้องอย่างเนาะมาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยลืม
ลืมชื่อ
ทับป้ายทับป้าย
น้องโจ
โอ้น้องฟ้าเท่าป้ายผู้ที่ไปรับจ้างทางป่าหญ้ามันน่ะไหน
แม่น
อื
เออ
ไปหารับจ้าง
ม
ตกก้าถอนก้าเพิ่นนี่พอได้เงินมาให้แม่
โธ่ คนนั้นลูกหลาบ่
ซื้ออยากซื้อกิน
ลูกละตอนนี้
สิเอาอีกบ่นี่
พอแล้ว
พอแล้ว
หลายเลยเนาะ
อืม
มีแต่ว่าพอเรื่อยๆพอจะว่า
พอแล้วแม่มันเลยเลย
โอ
มันเล้ย
พ่อก็บ่มีอีก
เอา
บัดนี้แห้ง
พอกับบ่มีพอไป
อืม
พอเลยลูกบัดนี้
ใช้ละ
พอเลย มีแต่ลูกเลี้ยงแม่บัด
อืม อืม
ตอนนี้แม่เลี้ยงลูกเนาะ
ลูกเลี้ยงบ่ได้แล้วก็จบ
ไปจะได้เข่านะให้นะหน้าปีนี้งามอยู่บ่
ก็บ่งาม
ลูกมันเก้าคนเลยพี่น้องเลยเนาะ
ทำ บ่มีแนวใส่เนาะ
พอปัดกลางบ่
คุยก็บ่มีเออพ่อปาน
อื
โอ
กลาง
ม้ ดำแล้วหมดแล้ว
แล้วมันแล้ว
อ๋อ
บ่มีพุยแต่เก่ายังว่าได้ซื้อพุยใส่คนก็ผัดบ่เลี้ยง
ปีนี้ผลบ่ได้คอยตกดุ
ทนบ่
แม่น
ปานใดบ่
คนบ่แห้งเลยบ่ได้ค้างน้ำค้างในเห็นนะหน้านอนมันบ่มีน้ำ
อ๋อ
น้านี่อยู่ไกลปานใดนี่ฮะ
อ่ะบอลหน้าคำพางหั่นละบอลเดียวกันค่ะ
ต่อกันพุ่นบ่
อ๋อ
อ่ะ
ไกลเติบเลยเนาะ
คนละพัง
คนละ
ใกล้ๆแล้วแนมเห็นกันมันก็ซ้ำทางแดงในเถียงเขาก็
ไกลเติบได้
ทางนี้ก็ค่อย
ถ้าไปยามแลงอะไกลเติบ
ไกล ไกลนะยัง
อื
แล้วเพิ่นย่างมาย่างไป
ม พากันย่างเป็นชายมาใช่ไหมกับลูกนี่
เป็นชายมาก
โอ้
อันผู้น้อยๆก็ย่างฮอดอยู่บ่ผู้น้อยๆอุ้มเอา
บ่อุ้ม อืม
คนนี้ก็ย่างมาคนนี้
ย่าง
อืม
ย่างไปย่างมาแต่ละมือไป
พากันหอบไปหอบมา
คันว่าขี่รถกับรถไถบ่ได้ไปได้
เออรถไถ
ยังเหลืออยู่นี่ห้าคน
พากันย่างอะสบายกว่าเนาะ
อืมมันเปื้อนนะทางยามนี่มันไปบ่
เจ็ดแปดเก้าอ๋อ
บ่ได้มันยาก
โอ้แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่หาหยังสู่ลูกสู่เต้ากินหลายปัน
น้ำใหม่น้ำมันนั่นแหละบ่มีแหละแนวหา
อื ม
เขาใส่เบ็ดกันนะได้อยู่กบปลา
ใส่เบ็ดกบปลา
อืม
ยามนี่เห็นบ่
อืม
แม่น
ยามนี่ยังพอมีอยู่เนาะกบเนาะ
เออ
ผู้ใดอันสิเข้าโรงเรียนต่อไปนี่ฮะ เดือนเก้านี่
ข้าวมดนี่
เข้าจะค้นน้องฟ้ากับเขาบ่
น้องผ้าหันอยู่ปสองแล้วปีนี้
อ
โอ้
ืม
ผู้นี้หันปสี่ปีนี้ปีนี้ปห้าแล้ว
โอ้
อย่าง
เขาหมดทุกคน
อืม
ดีดอันดึงไปเรื่อยๆกู
แปลว่าอยู่น้ำเจ้าเจ็ดคนแต่
ยาวกูดึงมาแม่
อืม
ที่เหลือไปอยู่ใช่จ้ะ
เข้าไปชูลูกหาผัวเขา ยังแต่อ้ายผู้กกมันแล้วอยู่น้ำข่อยเฮ็ดนาน้ำข่อย
อ๋อ อ๋อ
ผู้นั้นหันบ่ได้ไปหาไส
พอได้ผู้ใหญ่นั่น
เออ
คันให้ไถนาเฮ็ดนา
แม่น
พา
พาเอ้ยน้องกิน
เอื้อน้องเฮ็ด
อื
นี่แหละ
ม
พาเฮ็ดนาเลี้ยงน้องๆ
อืม
เลี้ยงแม่
อืมมีแต่อายกกเนาะ
แม่นบัดสองคนผู้ใหญ่นั่นน่ะไปแล้ว
เรื่องไง
ให้แล้ว
ลูกเก้าคนลูกเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
หัวปีท้ายปีแล้วบัดนี้
บ่สองปีความน้อย
สองปี
สองปีความน้อง
กาว่าเพิ่นใหญ่เติบจักหน่อยเนาะ
ตะกี้บ่ได้กินยาคุมบ่
บ่ยังคุมบ่ได้
อ๋อ อ๋อ
กินบ่ได้
กินแล้วเป็นเมื่อย
กินแล้วเมื่อย
อ๋อกินแล้วเมื่อยเป็นเมื่อยเป็นวินนี่แหละเนาะอืม
ถือว่าเพิ่นเก่งได้เลี้ยงลูกได้
แมน
แม่น
เฮาเลี้ยงผู้เดียวเฮายากนะ
แม่นเพิ่นเลี้ยงตั้ง
เอาลูกบ่เคยกุ้มข้ามได้ข่อยนะ
แม่นบ่
แมน
หาแม่มันโลด
เอาไปให้แม่มันโลด อันนี้ป้ายอมทางเอื้อยจันเพิ่นแต่ละมือจักจะเอาหยังสู่ลูกกินคำคือเฮานี่
กระปูนั่นแหละ
ตอนเช้าบัดยังตอนเที่ยงตอนเที่ยงบัดยังตอนแลง
ตอนเที่ยงยังตอนแลง
โอ้ย
พอดีก็พร้อมกินชำเนาะซำนี่
แมน
ก็พร้อมอยากชำนะ
อืม
หัวเพียงหัวพี่น้อง
กินหยังก็แซ่บได้นี่หาได้แนว
บ่เว้าน้ำใหม่ก็หมดมื้อละหม้อต้ม
อืม
บ่พออีก
ทั้งต้มทั้งแกงอยากแกงก็ต้มเนาะ
ต้มแกง
อืม
โอ
ถ้าบ่ได้ห้น่อไม้นี่คือบ่ได้กิน
พี่น้องเอ้ย
อย่างอื่นเถอะชูเขาบ่ได้ดอก
เนาะ
อืม
แม่เดียวได้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มาเบิดนี่ฮะ
แม่เดียวยังมาบ่หมด
ยังบ่ได้ว่าเบิดบ่เลย
ยังบ่ได้มาเบิด
ป้า
อืม
ยังยังสิยังซี่ผู้ใด
อืม
ยังสี่คน
อยู่นี่หาอยู่นี่นะฮะคันมาเบิดนี่เต็มเตียงนี่ฮะเขาเจ้าก็เคยตีเคยอันนั้นกันอยู่บ่นี่ฮะ
แม่น
ตีหั้นแหละมาเว้าแหล้วบาดเฮาบ่อยู่
ตีหยอกกัน
โอ้
อื้อหยอกกันผิดกันนั่นแหละ
อืม อืม
ให้บัดนี้
ให้
ส่วนหลายไผเป็นคนหยอกก่อนนี่
เออก็ชุบใหญ่นั่นแหละหยอก
อืม
คุณหนุนหยอดผู้ใหญ่ได้เนาะมักหยอกหมู่เนาะ
อืม แนวมัน
อืมหยอกน้องหยอกนง ลูกมันหัวเพียงหัว
น้องป้ายแล้วดำให้ดำหน้าแล้ว หาอยากหากินอีหยังบัดนี้เจ้า
บอกเพิ่นแหละใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดหยังล่ะ
ฟ้าจะตก
ได้อยู่บ่ปลานะ
อืมได้พอแต่ได้กินนั่นแหละ
ตอนนี้จักปีแล้วก่อนนะ
อ๋อนี่บ่
แมน
สิบสิบเอ็ดพู้นแหละ
อ๋อ
สิบเอ็ดสิบสองแล้วข้อยก็บ่จื้อ
อ๋อจนบ่จือกัน ลูกแล้วหลาย
บ่จื้อแล้วคันบ่เบิ่งอยู่ซัมมะโนพู้นแหล้วข้อยบ่ฮู้นะข้อย
อื มจนบ่จือกันหัวเพียงหัวเนาะคือว่านั่นแหละ
หัวเพียงหัว
อย่าหยอกกันอีผ้าผ้า
บ่หยอกกันลูกบ่หยอกกัน
หยอกเด้อดื้อบ่เห็นคนเห็นอยู่
คันหยอกกันเนี่ยบ่ให้กินขนมได้นี่เนี่ย
แน่
เพียงไปอยู่
อ้ายพี่น้องเอ้ย
ดื้อ
เลือกอะไร
อันนี้ยังว่า เก้ายังว่าใหญ่แล้ว
อืม
แม่น
โตเข้าไปเมื่อนั้นหาคนทั้งยังน้อยนะ
ชำลูกหนูเข้าบ่
เรียกกันซอยซ้ำลูกหนูเข้าหัวเพียงหัว อีกคนหนึ่งยังอุ้มอยู่ ได้เช้ามือว่าสัน
อืม
ถ้าปีหัวปีเลยผู้นั้นฮะยอมรับยอมรับว่าเรานี่ เบ่งลูกออกเก่ง
เนี่ยบ่เก่งใช่ว่ามันเกิดใช่แล้วเนาะบ่เก่งก็เก่งแล้วมันเกิดใช่แล้ว
ถ้าปีหัวปีเลยแล้ววะ อืมบางคนก็ว่าโอ้ยหลาบแล้วหลาบแล้ววะหลาบแต่ปากไปซื้อมาแล้วนอนหนึ่งเอาอีกเลยมาเวลาลูกยังออกอะหลาบแล้วบ่เอาแล้วพอแล้ววะตอนเพิ่นยังออกลูกนะตุ
อันนี้แหละโอ้เออ
เนาะ
เป็นทรมานอะไรก็ว่าไปแล้ว
เขาว่า
เพิ่นเมื่อยเพิ่นทรมานน่ะแหละว่าไป บัดพ่อบ่เหิงได้ปีหนึ่งสองปีบัด
บ่แหละก็ได้อีกคือเก่า
เอาอีกแหละ
ว่าไปมันสิเช้าบ่จะจะบ่หมดโลก
อืมเนาะ
จะมีอันคุ้มไว้
แบบว่าความหมายก็คือ ขอถามเนาะแบบตั้งใจเอาบ่เลยหรือว่าแบบว่าเพิ่นมาแล้วเฮาก็เอาเป็นนี่บ่
อืม บ่ได้ตั้งใจเอาแล้วเกิดใช่แล้วก็เอาเฮาคุ้มบ่ได้เด้
แบบว่าเพิ่น เพิ่นมาแล้วก็เอาเนาะ
แม่น
แบบนี้นะ
เฮาคุ้มก็คุ้มบ่ได้เลย
เพราะ เพราะว่ากินยาคุมบ่ได้
อืม
ซักคือบ่ซักเอาซะบ่
ซักนี่อีนี่คอยซักสามปีค่ะค่ะ ก็ยังมี มันยังมีมีข้าวเดียวนี่ซักอยู่นี่ไปตามนัดอยู่
อืม โอ
ไปตามนัดอยู่หลายหลัก
อ่ะ
้
นี้
มันมีอะข้าวเดียวบัดนี้
ผู้พ่อเพิ่นไปใช้จ่ายตอนนี้
โมโห ปะกันตอนนี้
ตอนนี้ป้าก็แล้วเลยเลยอันเอื้อยนี่หรือว่าแม่นี่เป็นผู้เลี้ยงผู้เดียวบ่
ผู้เดียวละ
อ๋อเก่งอีหลี
รับภาระผู้เดียว
พี่น้องแต่อีตน
ได้พอเรื่อง
ตนน้องๆดอก
หยดๆอยู่เนาะ
แม่นอืมพี่น้องสุดยอด
จะหน่อยก็จะไปโรงงานโรงเรียนอีกนี่ฮะ
อืม ไป
ทางแม่ก็เบิ่งคนเดียวจักจะเอาเงินใช้มาซื้อปื้มซื้อซอบัดนี้ซื้อ
บ่มีแล้ว
ส่งเสืองามนุ่งไปโรงเรียนน้ำหมู่บัดนี้
นุ่งไปสามี
อื
อืม
ม
เอาชำมีเนาะให้เพิ่น
บ่บ่มีเฮ็ดได้หาบ่ได้เนาะ
อื ม
ลูกหลายคนหาบ่ทัน
อืม
แถมลูกยังน้อยบ่จักเขาแนวหานะ
แม่น
หาให้ผู้นี้ซื้อไปแล้วชุดหนึงกัน
ยังเหลือผู้นี้
คู่มือนี้ก็แพงบัดนี้ เพื่อสิซื้อกันได้เบิดทุกคนหันผู้ซื้อให้ก่อนนี่อยากได้อีกแล้วขาดแล้ว
คาดเขาบ่ฮู้อยากได้ดอกเฮาซื้อให้แล้วเขาเอา
แม่น
โอ
อืม
อื้ม
คันบ่ซื้อให้นี่บ่เอานุ่งอยู่หัน
น้องนั่นล่ะ
เจ้าท่านุ่งบ่ได้
เขาบ่ฮู้
อืม
ขาดกันนุ่งอยู่หันเนาะ
คาดกับน้องเฮานี่แหละ
ว่า
กัดยิบให้เนาะ
เห็นแล้วก็ อืม
ส่งขัดก้นกันนุ่งแล้วนะพังเว้านี่
บ่ชอบเขาบ่ฮู้นะ
แม่นบ่น้องปาย
อืม
โอ้ยเนาะ
อื ม
พี่น้องเอ้ยคันว่าสิซื้อให้ผู้หนึงบัดเสียใจผู้หนึงให้มันหลายคน
อืมชื่อคู่คนหากมันบ่มีแหละเอาทำมี
อืม
คันผู้หนึงเอาส่งอะไรก็
อืมผู้หนึ่งได้เสือผู้หนึ่งได้ทรง
ผู้นี้เอาเสื้อ ผู้นี้เอาเสื้ออะไรก็เอาส่งแต่เนาะ
ไปวันนั้น
อืม
คันว่าสิให้ผู้ละชุดละชุด
มันบ่ฮู้
เงินบ่เงินบ่พอพี่น้องเอ้ยเงินบ่จุบเงินบ่คู่กัน
อ้าว
ได้แต่บ่ส่งเสือใหม่
ยังบ่มีปีนี่ฮะ
สิให้ลูกไปโรงเรียนนี่
ยังบ่มีจักสิเฮ็ดบ่ได้ยังว่าอยู่
ยังบ่มี
ยังบ่ได้เลย
ถามเขาอยู่
จะคนรวมแล้วที่เข้าโรงเรียน
เข้าปีแล้วนี่สามสิให้เข้าอีกนี่ผู้นี้นี่ก็ยังบ่ได้
ปีนี้
สอง
เข้าเพราะ
สาม
เทื่อกับผู้นี้นี่
อืม อีกสองสิเข้าอีกสองเพิ่มอีกสอง
อืม
โอ
ห้าคน
้ เป็นหาบัดนี้
อืมจักเขาสิเข้าหรือบ่หั้นนะแต่ว่าให้แม่หันสิให้เขา
อยากให้เพิ่นได้เรียนเนาะ
อืม
อืม
คนนี้จะปีได้คนน้อยเท่านี้
ลงเบิ่งแล้วแล้วพุทโธ
หน่อยอันนี้บ่
แมน
สามปีปลายแหละ
สามปีปลายแล้ว
ลงปีหนึ่งเมื่อหนึ่งเนาะ
อืม
คันลงนี่ เข้าห้องอนุบาลบ่หรือว่า
แม่นอนุบาล
โอ้อนุบาล
โอ
เข้าห้องปอเกียมพี่น้องเอ้ย
้
อืม
สามปีกว่าว่าซั่นอันผู้ชายข้างหลังหัน ไรสี่ปีบ่
บ่ะมันหกปีแล้วบัก
หกปีแล้วคุณน่ะเนาะ
อืม ซ้ำกันกับลูกอาจารย์นี่
โอ
อืม้ หกปี อันนี้
ปี
คนนี้ลองจากคนนี้
และอีกผู้ใดก็สิให้เขาว่าสองคนผู้นั้นกับผู้นี้บ่
เด้ผู้นี้นี่กับผู้นี้
ผู้หกปีอะยังบ่ได้เข้าอยู่
ยังเลยยังบ่ได้เข้าบ่เข้าเอาให้เข้าไปแล้วนี่ก็ออก
อืม อื ม
เข้าในสองมือ
ออก
ออกบ่ไป ให้ไปกับบ่ไป
ย่านคนละ
อืม
ใจบ่ติดบ่ดูว่าจังไดเนาะ
บ่จัก
ยังบ่เลิก
เจ้าฮอดเจ้าฮอดได้สี่สิบห้าจ้ะ
ผู้คนลูก คอยบ่
ด้วย
สี่สิบสี่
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 อ๋อยังหนุ่มอยู่เนาะ
เจ๊
สี่สิบสี่ปีเรื่องใหญ่บ่นี่ก็ว่าโตสำสิใส่นี่
แมนเดี๋ยวเขาก็มาเลี้ยงเจ้า
แม่น
จักแล้วบุญ
จักหน่อย เขาเจ้าไปหาเงินหาข้ามมา
นี่แหละแต่บุญวาสนา
ไปแล้วก็ไป
ฝากมาให้
แล้วก็บ่จักแล้ว
อืม
คือชุมไปหั้นแหล้วชุมใหญ่เพ้นเขาสิคิดว่าโอ้ยแม่นน้องยาวๆบ่เห็นว่าซะ
เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่ซะ
บ่
เอ้า คือสั่งว่าแท้
บ่ได้โทรมาเลย
เมื่อเฮือนผัว
บ้านยังตู้นี่
บ้านนาพังโค
นาพังโค
เขาก็สิมีเพียงเมื่อเฮือนผัวก็บ่มีคือกันกับแม่นี่
โอ้ โอ้เขาคนต่อกับบ่มีคือกัน
อยู่ก็น่าบ่
อืม
บ้านใกล้กันบ่เอา
เพื่อจะนอนติ้งหอย
เด้บ้านนั้นบ่อนรักเครือข่ายหั่นเด้
อ๋อ
มันไม่
คือบ่มาเยี่ยมน้องเยี่ยมแม่แน่เห็นว่า
เออมาก็มาก็บ่ได้มีแนวให้มา
อืม มามาสิมาแบบนั้นแหละเนาะอืม
บ่นั่น อ่ะมาเห็นหน้าซื่อๆ
มาไปหาลูกไม้ไป
อืม
อืมมาหากิน
หาคุจะลา
อื
เมื่อ
โอ้
ม
ชีมีเพียง
เนาะ
นี่ว่าสิไปเฮ็ดเวียกจักไปจักยังบ่เห็นโทรมาเจ้าข่อย
เฮ้ยเฮ้ยชุกมาแต่ต้องเห็น
อื ม
เฮ้ยแม่พาไปชุกมาแต่ต้องเห็น
มาลนนั่นบอกข่อยว่าแม่เขาไปเฮ็ดเวียกเด้อไปก็ไปนะเขาว่า
เลย
เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกทางใดอะนะ
ว่า จักกับผัว
โอ้ผู้มีผัวผู้ไปสู่ผัวนั่นบ่
อืม
อืมโอ้เนาะลูกเก้าคนพี่น้องเอ้ยไปแล้วสั่งครอบสั่งครัวแล้วสองคนบ่
ผู้หนึ่งยังบ่มีผู้หนึ่งผู้เอื้อย
อันผู้ใดอันไป อันหางานเฮ็ดอยู่เวียงอะซะ
เออผู้เอื้อยอันนะฮะ
อืมเอ้ยกก
ผู้ผู้เอื้อยทิศกับผู้เอาผัวนี่บ่
มัน เออ
ทิศ
ผู้
กับผู้กก
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สอง
ผู้ที่สองอืม
ผู้โคกงานพาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่ง
อืมผู้กกอยู่น้ำคอย
อืม
อยู่นำแม่เนาะ
อืม
ผู้ที่สองนั่นไปเฮ็ดเวียก
อืม
อยู่เวียง
แม่น
อืม
เพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาให้แม่อยู่บ่
บ้านได้เท่าให้ห้องน้ำนี่ แต่ปีก่อนพวกก็ได้ให้น้ำฮัด
ได้เท่าห้องน้ำ ปีนี้เด้จ้ะ
ปีนี้ยังบ่มี
ยังบ่ได้ฝากมาจักเทื่อ
ยังเขาให้ห้องน้ำมันได้เฮ็ดห้องน้ำให้
อืม
เพิ่นก็หาเช้ากินค่ำอยู่ห้องเช่าเขาซื้อ
โดย โดย ยังบ่ได้สร้างครอบสร้างครัวผู้นี่เนาะ
ยัง
อืม
ผู้ที่สร้างครอบสร้างครัวนี่เป็นผู้ที่สามแม่นบ่
แม่นเป็นผู้ที่สามผู้หญิง
ผู้หญิงคือกัน
อืม
อื พี่น้อง
เออ
หึ
อืม
ยังละนาง
ต้มไก่
เพื่อสิใหญ่เบิดนี่ก็
แน่
ยังอีกหลายปีแล้วนี่ฮะยังบ่ได้กลุ่มเจ้าของในชำนี่เนาะ
บ่พันแหละยังบ่เป็นหายังเพื่อแม่อยู่
ได้อีหยังอะสู่ลูกสู่เต้ากินมื้อนี้
มันได้หันกบ
กบ
อืม
เฮ็ดจะได้กินปิ้งต้ม
ต้มป่น
ต้มแจวกินพี่น้องกับหน่อไม้ต้มยามนี่แซ่บอยู่บ่น้องป้าย
อืม ยัง
แซ่บ
กบอันใด
อืม
หลายคนกินหยังกระแซ่บพี่น้องเลย
มันเขาหากันพ่อได้กินน้ำเขาแล้วไม่ตู้ก็ดิ
อ
อื
ื
ม
ม
เขาก็
จะได้น้องไม่ได้น้อง
อย่าลิ้นน้องอย่าลิ้นน้อง
ให้เจ้าให้แรงนี่นะ
น้องป้ายน้องฟ้าน้องพี่ช้างคุณนะ
อื ม
ตัวใด
ผู้หกปีฮะ
ดินตัวนี้
น้องดิน
น้องดิน
ไอ้ดิน
น้องไอดิน
ไปดำมือ
อืม
เออเมื่อเมื่อเลยเนี่ย
ยัง ยังพันเมื่อเลยยังฉกเขายัง
หลายน้องเลยน้องจำมาได้นะคอย
ข้าวนำจะป่าเนี่ยกินเนี่ยอยากนี่ยังอยู่เนาะเดี๋ยวนี้มีเบิดบ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เบิดแล้วบ่กุ้มบ่ปีนี้นะ
หา
บ่เคยกุ้ม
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 ชื่อแหละ
หามาได้ใช้จันบ่พอ
หลักกินแล้วนี่
ยืม
ยืม
ยืมกิน
อืม
มันแหละไปใช้มุงแล้วก็
บ่มีแล้วบอนหา
ยืมกิน
หมด
กินตัวเห็ดอยู่หั่น
เพิ่นบ่ได้ออกดอกเบี้ยบ่ยืมกิน
ออกหั่นแหละ
ออกมาแหละมัน
อ๋อ
แบบใดนะ
หมดน้ำออก
ร้อยต่อร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แพงเลย
จะบอกเอาบัดยาก
หนักเดี๋ยวได้เนาะ
อืมนักหั้นแหละ
คันยืมเพิ่นร้อยโลนี่ใช้เพิ่นร้อยห้าสิบโล
แม่น
อืม
ไล่ตามนั้น
อืมไล่ตามนั่นแหละ
ถ้าบ่ยืมก็บ่ได้พาลูกกิน
บ่ยืมบ่มี แนวกินบ่มีแนวหาแล้วจะสิหามาใช้เงินคำ
มีอยู่บ่พาพาลูกบ่ได้กินนี่
มีหั้นแหละบาทหาบ่ได้
อ๋อ
มีหลายบาทบัตรหาบ่ได้บ่ได้ไปหา
อืม
แม่น
ครัวจะหันชะนีกับบ่ท่านบัดนี้
อืม
ครัวใจทางนั้นกับบ่มีครัวใจทางนี้กับบ่มี
บ่ให้แซวๆสิบ่บ่ได้กิน
ให้หั้นแหละสิเฮ็ดด้วย
อืม
ให้แล้วจะเฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้ยั่วบ่
ยัวเอา
ยั่วก็ให้คือเก่าแล้วแนวอยากเนาะ
ยั่วกับบ่เช่าแล้วข้าวได้กิน
อืม
อืมถ้าไว้น้องให้พุ่นละ
ถ้าได้กินพอได้เด็ก
อืม
ไว้น้องไก่ให้พุ่นละ
อืมเด็กน้อยเขาก็บ่จัก
อยากเราไม่ได้ไม่ตู้อยากเข้า
บ่
เพื่อเอ้ยน้องนำมาใกล้สิให้บัดนี้
แม่นนั่นแหละ
เพิ่นเอ้ยน้องนำมาใกล้ก็เพิ่นบ่อยู่เฮือนจังซี่เนาะเพิ่นไปให้ไปนาจังซี่ว่าอ้ายากอีเด้นี่เนาะ
อืม
ยากอะนะ
คิดเอา
บ่ได้กิน
คิดอุกคิดอังอยู่บ่บัดอยู่ผู้เดียวบ่มีแนวให้ลูกกินนี่
อ่าอุกหั้นแหละเนาะคนมันเฮ็ดสิบู
อืม
เฮานี่คืออันนั้นแท้ใจแท้หลายคนผู้นั้นก็อยากผู้นั้นก็อยากเบิ่ง
อืม
อุกกับปัญหาบ่ได้อยากสิเฮ็
เบิ่งในติบข้าวบัดบ่มีบัดนี่
เอาอุกมันหาบ่ได้เนาะ
ดจังได
มันก็เลยจำเป็น
คันว่าจะไปยืมไปกู้หมู่ก็ยันหมู่บ่ให้บัดนี้
ไปหั้นแหละบ่ได้ย้านแหล้วไป
เขาให้อยู่บ่
ให้เขาก็บ่ได้ตัดดอก
อื
เฮาเนี่ยละอายครับไปดุเนาะ
เฮานี่แหละ
อืม
เฮาบ่มีแนวใส่หมู่หั้นนะ
เฮาไปเทื่อหนึงสองเทื่อนี่ยังใครเด้
เฮาเอาเฮาก็ใส่หมู่
อ๋อ อื
เอาหลายเฮาก็ผัดย่านเขาเฮาบ่พอหมู่อีกผัด
ม อืม
นี่หันบ่เฮาอุก
บัตรเบิด เอาลายบัตรใช้ลายบัตรเบิด
อืม
แฮงยากอีก
หมด
เรื่องเงินเรื่องคำในหามาใช้แนวไหนมีใช้บ่
บ่มีแหละบ่เป็นหาบ่มีแหละวางหันยังว่าดำนา
อืม
วางดำนาบ่ได้สู้ไปปีนี้บ่มีผู้เอาค่าลูก
ค่าลูก อืม
ยากลูก
อืม
คันใกล้ๆแค่นี้
ยามนั้นก็ไปหายายไข่หมูแดงเนาะยามนั้นเนาะ
อืมคันไปก็ไปน้ำไก่หั้นแหล้วบอนไก่หมดแล้วก็เลยแล้ว
อืม อืม
มันไก่ปะมันมือแล้วก็บ่ต้อง
อืม ป้าเพิ่นมื้อแล้วป้าบ่ได้
เพราะว่าลูกกินยังกินนมอยู่
กินน้ำกับแม่นเฮาก็ยันเขาบ่กุ้มหันแม่ป้าข้าวเดียวกับพันหัวกันหั่นเด้
อื
เอายังพันนะ
ม
ผ้าแหละ
ผู้ได้เป็นคนพันนะ
นี่
ผู้อันไอดินนะพัน
อ้าว
เออ
ฟัน
โหดแท้ผู้น่ะนะ
ฟันหัวน้อง
เฮ็ดลิ้นนั่นแหละแหละสิเงือดเขาบ่ได้เบิ่งหั้นน่ะเขาบ่จัก
เฮ
อืม
ไก่จักไก่อืม
ดินบัดเอาของมีคมบาดนี้โย มันบ่แม่นแนวเอาเฮดินแน่นะ
เงือดเลยทึก
จักเฮ็ด
เก่งอีนี่เจ้าเนาะพันน้องให้อะไรเฮ็ดจังไดบัดนี้
แล้ว
เอ็มบ่
อืมเอิ้นแม่นี่แหละ
ยั่วบ่หรือว่าบ่ได้ยั่วหรือให้น้ำกัน
ปบแหละ
ปบบ่ได้ให้น้ำกันบ่
ผู้นี้แหละเอานี่ผู้นี้แหละเอาเหลือตายใช่แม่
อื
เอ้ยห้องกวกๆได้ผู้น่ะเนาะ
ม
อืม
ผู้น้องฟ้าน่ะ
ป้า ป้าไว้บ่ได้แล้วแหม่
อีแม่เอ้ยแม่เอ้ยเลยเนาะเออลูกเจ้าเอาผู้นั้นเอาผ้าพันหัวไปที่หา
อืม อืม
ปบตายทีแล้วหุ่น
อ้ายพี่น้อง
ยันเธอบอลตาอย่างนี้แล้วถือบอลตายตายเด้เนาะ
โอ้เลือดจนว่าคอยก็จนเซ็น
อาบหนาพุ่นน่ะเนาะ
อาบหมดกระโตหั้นมันมันบ่ได้เงยให้หั่นแหละ
บ่ให้ กวกๆบ่โทรบ่เจ้าน่ะ
เหลือตายซื่อๆแล้วมันย่านเลือดนะ
อืม
น้องฟ้าได้จะเห็นตะบิดนี่เฮ็ดจังไดน่ะ
ไม่รักมันแล้วคอยก็บ่จักมันเอิ้นแม่ว่าเขาพันหัวอีตื้อแล้วอะ
บ่น้องฟ้า อันพวนเอาผ้าพันหมู่น่ะปบเลย
อืม
ปบแล้วย่านแม่ตีบ่แม่นปบ ที่ปบย่านแม่นะ
อืม
บัดนี้อย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
ไปให้
อย่าไปเห็ดน้องได้บัดนี้เนาะ
น้องน้องเจ้าคันเจ้าบ่แพง
พันเอาแนวลิ้น
ผู้อื่นแฮงบ่แพงแล้ว
ผู้หนึ่งหันสิแม่นผู้หนึ่งเป็นผู้จับ และเพิ่นหันสิเป็นผู้พัน และเงือดหันสิบ่เบิ่งวางลงใส่แนวพันแล้วสิไปทึกซะน้องของน้องยืนจับอยู่
โอ้ผู้หนึ่งจับส่วนหนึ่งผู้หนึ่งนี่ว่าจะพันไม้อะไรมันบ่ทันลงฮอดไม้ใช่มันถึงหน้าผากผู้นี้ก่อนเลือดไหลแล้วรุดออก
อืม
แม่น
เลือดจนว่าแดงหมดเถือ
เอ้ยเนาะ
สิว่าเพียง
เหี่ยวแล้วบ่ยุบ
เศร้าได้ที่เดี๋ยวนี้ฮะ
อืมยุบได้แล้วฮะนี่
ใช่ยา
ยังแต่แป้วพี่น้องยังแต่เป็นแป้วอยู่หน่อยหนึง
ใส่ยาให้ฮะ
เออ
สั้น
ใช่
จะพอได้หน้าผากแป้วได้คิ้วแป้ว
สาวคิวแพ้บ่นี่เปลี่ยนชื่อใหม่
หายได้มันก็หายเป็นได้
เนาะ
อืมเจ้าหันแหละชวนหมูไปแล้วพันหมูมันว่ะ
อืม อืม
โอ้ย พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้กะมาเห็นอีก
โดนเลยนี่
แม่น
ครอบครัว นี่
แม่นเอามื้อนี้ก็พาทางทีมงานเพิ่นมาอันเอาเครื่องของมามอบเนาะ
โดย
แม่น
ทางจุมเฮาก็ได้ถือโอกาสถ่ายทำเอาคลิปพี่น้องเนาะ
แม่น
พอได้ไปลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะถ้า FC ท่านใดที่มีที่ใจอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาได้ทางทีมงานพวกเฮาเบิดสุผู้สุคน
แม่น
โดย
เนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นมาแต่นาเพิ่นได้นี่เนาะ
แมน
อืม
ย่างตามหลังกันมาเลยบ่นี่
ย่างตามหลังกัน
เป็นแผลหยามยาก
โหดอีหลีพี่น้องเลยเนาะ
เป็นแถวคณะจนจะฮัก เรียนกันมา
เออ
หกคนวะ
พอแล้วได้บาทนี่เนาะ
พอแล้ว บ่
พอแล้ว
พอแล้ว
ผัวก็เลิกเลย
เลิกแล้วผัวกับพ่อคือกัน
อืม ผัวกับ
ผัวก็
อืม
พ่อแล้วลูกกับพ่อแล้ว
บ่เอาอีก
บอ
โอ้ย
จบ
บ่าวจ่อยกำลัง
คนใหม่ก็บ่เอาบ่
อืม
นั่นเนี่ย
อืม
คนใหม่ก็บ่เอาแล้วเพิ่นว่า
โดยเอ้า
พอแล้วสลับผัวกับพ่อแล้วสลับลูกกับพ่อแล้ว
โดยโดยเอาจังใดก็อยู่ดี
อืม
อ่า
ไม่แห้งเดี๋ยวเบาหลีกสิคอตัวก่อนบัดนี้
โดยโดยเนาะ
โดยโดยโดย
เบิดสุขคนเนาะอยู่ดี
โดย
โดย
ไม่แห้งแล้วก็สู้ต่อไปแล้วเนาะลูกบัดเพิ่นใหญ่แล้วก็สบายแหละบัดนี้
จ้า
แมน
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มใหญ่เลยเนาะ มีแต่สู้ๆเนาะ
แม่น
เป็นกำลังใจให้ถ้าเอื้อจันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
โอเค
โอเค ขอบใจเนาะอ่าสบายดีเด้อเอื้อจัน
โดยสบายดี
สบายด
โดยสบายดีน้องๆ
ี
นับเมื่อไรหรอก
โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะในการป้าเพิ่นมีลูกทั้งเก้าคนพี่น้องเลยเนาะน่าสงสารลูกหัวผมหัวเพียงหัวกระปิกกระเปาะเชื่อพี่น้องเลยเนาะน่าสงสารเพิ่นหัวกระบ่มีอยู่กับลูกเลี้ยงลูกเพียงคนเดียวพี่น้องเลยลูกเต้าก็แบบ นั่นพันกันพี่น้องเอ้ยหรือว่าจังใดก็เด็กน้อยเนาะอยู่นำบ่มีคนดูแลบ่มีผู้ใหญ่อะนะพี่น้องน่าสงสารพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางหมอจอยก็ได้คลิปนี้ก็หมอจอยขอจบคลิปลง เพียงเท่านี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนํคลิปนี้ก็ขอว่าสวัสดีและสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าที่ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ทางเราจะเป็นสะพานบุญให้เนาะถ้าสงสาร โดยพ่อแม่พี่น้อง.